คำถามถามเร็วตอบเร็วครับผมสำหรับพี่ท็อปครับผมก้อยมีชื่อจริงชื่อว่าอะไรอรัชพรหรือว่าพรพิมล
อรัชพรครับ
พรพิมล
ถ้าตอบคำถามนี้ผิดอันแรกก็คือปิดรายการวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ก้อยเกิดปีนักษัตริย์อะไรครับปีจอกับปีเถาะถามเร็วตอบเร็วครับปีจอหรือปีเถาะ
พี่เถาะฮะ
ผิดครับผมก้อยจบมัธยมจากโรงเรียนไหนระหว่างเตรียมอุดมกับบดินทร์เดชาครับผม
บดินทร์เดชาครับ
ต้องครับผมก้อยเคยบอกว่าอยากเรียนอะไรนิเทศกับหมอครับ
เอ่อ นิเทศไป
ผิดครับละครเวทีนิเทศจุฬาที่ก้อยเคยเล่นมีชื่อว่าอะไรระหว่างปิ๊กกับแอนกับแอนกับปิ๊กครับ
ปิดกับแอน
ถูกต้องครับผมก้อยเขียนบทซีรีส์เรื่องไหนรักสุดใจในฉุกเฉินหรือว่าโอเนกาทีฟรักเอาแบบไม่ได้ครับ
เอ่อ รักสุดใจนายฉุกเฉิน
ถูกต้องครับผมก้อยเป็นคนแบบไหนชอบพูดคนเดียวหรือว่า perfectionist ครับ
เออชอบพูดคนเดียวครับ
ถูกต้องครับผมก้อยไม่ชอบคนแบบไหนคนพูดเสียงดังหรือว่าคนโกหกครับ
คนโกหกครับ
ถูกต้องครับผมในเรื่องบางกอกคณิกาตัวละครที่ก้อยเล่นมีชื่อว่าอะไรโบตันกับกาสลองครับ
โบตัน
ถูกต้องครับผมโหเก่งเนี่ยก้อยเคยโทรไปคุยกับคนไม่รู้จักข้ามวันซึ่งคนนั้นก็คือคนขายประกันหรือว่าแอนตี้แฟน
การสลอง
แอนตี้แฟน
ถูกต้องครับผมก้อยเรียกอีโก้ของตัวเองว่าอะไรโอ้ยนี่น่าสนใจผู้พิทักษ์หรือว่ายักษ์หน้าเลือดครับ
ผู้พิทักษ์
เฮ้ยเก่งอ่ะก้อยเขียนหนังสือชื่อว่าอะไร The twenty-eight หรือว่าต่วยตูนพิเศษ
อ่า the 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 twenty H ครับ
เก่งครับ
เฮ้ยเก่งเก่งเก่ง
ตัวก็เก่งเลย
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เก่งมาก